สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวในค่ำคืนนี้นะครับ พบกับปืนแต่งอีกแล้วนะครับ ปืน ตัวนี้มันเป็นปืนจาก E&C 311 นะครับ เป็นปืน ใหม่จากโรงงาน แต่ว่าเราจะมา custom ใหม่นะฮะก็คือเป็นปืนที่โรงงานประกอบมาแล้วนะฮะเราก็จับของแต่งใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วคุณลูกค้า เลือกของแต่งเป็นสีแดงนะครับ ก็น่าจะเป็นสีที่ถูกโฉลกกับเขานะฮะเดี๋ยวลองมาดูใกล้ๆกันครับว่าปืนตัวเนี้ย ทางทีมงานที่ร้านใส่อะไรเพิ่มไปบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวปืนก่อนให้กล้องแพนดูก่อน จากโรงงานมาก็มี1ปืน1 magazine นะครับ มันเป็นงานจากค่าย E&C นะครับ 311 ครับ รหัส 311 เอ้ยไม่ใช่ รหัส 331 นี่ครับ รหัส 331 ไม่ใช่ 311 พูดผิดขออภัย 331 รหัส 331 นะครับ เดิมๆมาก็จะมีชุดหน้า body ตัวปืนพันท้ายแกนพันท้ายตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราใส่นะตัวนี้นะครับเราติดตั้งเป็น silencer ขนาด 6 นิ้วนะครับ แล้วก็ ท่อข้างในเนี่ย เราใส่เป็นท่อ military นะครับ ความยาว 407 ถอดให้ดูท่อก่อน อันนี้เป็นท่อรีดนะครับ ขนาด 6.03 ก็โผล่มานิดนึง แต่ว่าเราใส่เก็บเสียงเพื่อความดุนะครับ ความสวยงามให้มันเป็นออกแนวไรเฟิลจู่โจมนะครับ ที่แต่งชิ้นต่อไปก็จะมีนี่ครับ ชุด dot กับซูมหลัง นะครับ ชุด dot กับซูมหลังนี่ก็จะเป็น EOTech 558 สีแดงนะครับ Red นะสีแดง พับข้างได้นะครับ มอง dot อย่างเดียวก็ได้นะครับ ถ้าอยากต้องการยิงระยะไกลก็พับกลับมานะครับ ก็เอาไว้มองระยะไกลนะครับ แล้วก็มีนะครับ ปรับโหมด ปลดแม็ก ไกสีแดงนะครับ ปรับโหมดปลดแม็กไกสีแดง อันนี้คือเปลี่ยนนะครับ แล้วก็คันลังนะครับ คันลังเป็นคันลัง CNC นะครับ คันลัง CNC สีแดงอีกหนึ่งชุดนะตัวนี้ อันนี้เป็นคันลังแต่งนะครับ คันลังแต่ง แล้วก็แกนพันท้ายนะครับ แกนพันท้ายสีแดง แล้วก็ท้ายไวเปอร์นะครับ ท้ายไวเปอร์หมุดแดงนะครับ ก็จะเป็น เซตชุดแต่งสีแดงสวยๆแบบนี้เลย ดูด้านนี้กันบ้างครับ ปืนกระบอกนี้ช่างแบงค์เป็นคนแต่งนะครับ วันนี้ช่างบอสถ่ายคลิปให้นะครับ ช่างแบงค์เป็นคนแต่งเป็นคนดีลกับคุณลูกค้านะครับ ส่วนผมก็ทำหน้าที่ QC แล้วก็รีวิวเหมือนเดิมนะครับ อุปกรณ์ภายในที่เราใช้นะครับ วันนี้เราใช้เป็นสปริงเบอร์ 110 เนื่องจากคุณลูกค้าแต่ง speed นะครับ แต่ง speed ลงสนาม สปริงเบอร์ 110 เฟือง 10 14 ฟันนะครับ SSS เป็นเฟือง speed นะครับ แล้วก็ บูชจากบูชแบริ่งเราเปลี่ยนเป็นบูชเหล็กนะครับ ให้มันมีแรง torque นะครับ รับแรง torque ที่ค่อนข้างดีกว่าเดิมนะครับ ที่เป็นบูชแบริ่งนะ เรากลัวมันแตกนะครับ ถ้าเราแต่ง speed เราจะต้องเปลี่ยนเป็นบูชเหล็กอยู่แล้วนะครับ เฟือง 13:1 นะครับ SSS กระบอกสูบเราเปลี่ยน อันนี้แต่ง speed เราใช้กระบอกลมหยดน้ำนะครับ กระบอกลมเดิมก็เก็บคืนนะครับ เรียง shim ติด derailleur ยาง hop เป็นยาง hop PDI นะครับ ท่อเป็นท่อ มิฮารี่407 นะครับ อันนี้เป็นชุดแพ็กเกจของปรับโหมดปลดแม็กไกเดิมนะครับ มอเตอร์ M104 ตอนนี้เราใช้ M140 ครับ แบต 20C 1,200 บวกชุด balance cell นะครับ E 300 รุ่นใหม่ แม็กวันนี้จัด 2 ตัว ลูกกระสุน 0.20 นะครับ เนื่องจากเป็นปืน speed ลงสนาม อันนี้พันท้ายและแกนพันท้ายเดิมเก็บคืนเข้าไปนะครับ คุณลูกค้ามี จัดสปริงรู้สึกจะเบอร์ 130 ไปอีกเส้นหนึ่งมั้งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ช่างแบงค์เขาดูให้อีกทีหนึ่งอันนี้เป็นปลอกลดแสงเดิมนะครับ เราเก็บคืน box set กล่องของ EOTech 558 ก็มีแค่นี้ครับ ของทั้งหมดที่เราแต่ง แล้วก็ ดูในเรื่องของความยาวนะครับ ความยาวของตัวปืน เดี๋ยวสไลด์ท้ายเข้าสุดกัน ตอนนี้ความยาวรวมแล้ว 3 ฟุตพอดีเลยนะครับ 3 ฟุตเลยหรือว่า 92 เซนติเมตรนะครับ ความสูง body ถึง 7 นิ้วนะประมาณนี้ 7-8 นิ้ว มันลงกล่อง solid case นี่ไม่น่าได้ แต่ว่าถ้าถอดเก็บเสียงออกลงได้นะครับ ถ้าถอดเก็บเสียงออกแล้วท่อเขาโผล่หน่อย แต่ว่าเวลาลงสนามก็จับเก็บเสียงมาใส่หรือปลอกลดแสงมาใส่ จะค่อนข้างสวยงามนะครับ โอเคนะครับ ชุดแต่งประมาณนี้ ชุดหน้าเขาสวยนะครับตัวนี้ ชุดหน้าดูแข็งแรงมากนะครับ ชุดหน้า3331เนี่ยนะฮะ ชุดหน้าน่าจะเป็น 13 นิ้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิด 13 นิ้วครับ ชุดหน้าตัวนี้ 13 นิ้ว เป๊ะเลย 331 มันมี 330 อีกนะครับ อันนี้ 331 ถ้า 330 ชุดหน้าจะเป็น 9 นิ้วนะครับ จะมาคู่กันกับ 331 เดี๋ยวเราดูเรื่องน้ำหนักครับ มา เปิดตาชั่งรอเรียบร้อยแล้ว
3 โล 2ครับ
3 กิโล 2นะครับ อันนี้เป็นปืน ภายในก็เป็นเซตเดิมจากโรงงานนะครับ ก็ใส่อุปกรณ์ทั้งหมดไปนี่ก็ 3 กิโลกว่าๆ3 กิโล 2 ขีดโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเรื่องความเร็วกระสุนแล้วก็ rate ball กันนะครับ เปิดตรงนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผม มองว่าชุดหน้าเขาสวยแล้วก็ body เขาก็ดูสวยงามครับ body ก็เป็น body ของโครนะครับ M1911 เลยนะครับโครตามาเลยนะครับ ก็จะเป็น body เดียวกับ ENC ตระกูล 301 302 305 308 ใช้ body เดียวกันหมดนะชุดหน้ามาสวยกว่านะครับ สวยกว่าเท่กว่า ใหม่กว่าเนาะ ของใหม่ใช้อะไรก็เดิมอยู่แล้ว ติดตั้งแบตก่อนเนาะ แบตเตอรี่นะครับ พันท้ายนี้ใส่อย่างนี้ กดสไลด์เข้าออกนี้นะครับ สไลด์เข้าออก เวลาจะเอาพันท้ายออกก็ กดตรงนี้นะครับ อันนี้ จะถอดง่ายนะครับ ถ้าเป็น Viper นี่นะฮะ เราจะเจอกับ phase ของเจด้านะครับ เราติดตั้ง phase เจด้า Two Phase Slim เสียงค่อนข้างนิ่มนะครับ เก็บก่อนเก็บท้ายเก็บท้าย โอเคครับ เสียงมันจะทุ้มๆหน่อยนะครับว่าใส่เก็บเสียง semi auto โอเคครับมา เนื่องจากเป็นตัว แม็กล็อกแม็ก CNC นะครับเวลาใส่ก็ต้องเคาะแรงนิดนึงนะครับเพราะว่าเขี้ยวของตัว ปลดแม็กปุ่มปลดแม็กอลูมิเนียมเนี่ยเขาจะลึกนะครับดังนั้นถ้ามันไม่ถึงตำแหน่งของมันมันจะไม่ล็อกนะครับแล้วก็เวลาเราใส่ก็เช็คเคาะนิดนึง เดี๋ยวดูความแรงนะครับ มาแล้วนะครับความแรง404นะครับ404ลงสนามก็410ไม่เกินนะครับประมาณ400หรือ400บวกลบ10นะครับ เดี๋ยวดูออโต้นะครับ32บอลนะครับ402ลมค่อนข้างนิ่งนะครับ32บอลอันนี้คือ แบต 20C นะถ้าเป็นแบต 25C มี30 35 38นะครับ33บอล32บอลนะครับ32 33บอลนะครับ404 402ความลมค่อนข้างเซตได้นิ่งนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดู กลุ่มกระสุนกันครับ สักชุด ไปใช้ออก เวลายิงไปก็ต้องเกาแม็กไปนะครับยิงไปก็ต้องเกาแม็กนี้ไปด้านนี้ก็จะมีเฟืองเกาอยู่ เอา semi ก่อนเนาะ ลูกหมดนะ กลุ่มกระสุนวิ่งค่อนข้างดีนะครับ30บอลไม่มีชนกันนะครับวิ่งไปเป็นเส้นเลย เลทขนาดนี้ถ้าได้แม็กไฟฟ้านะพี่น้องสนุกแน่นอนนะครับ ลมค่อนข้างขาดแล้วนะเพราะว่า แม็กมันลูกกระสุนในแม็กไม่ค่อยมีแล้วนะครับน่าจะหมดแล้วแหละชุดสุดท้ายละ แม็กหมดพอดีนะครับ เอาละพอหอมปากหอมคอในเรื่องของกลุ่มกระสุนนะครับ เรามารีวิวกลุ่มกระสุนให้เพื่อนๆแฟนเพจนะ Facebook แล้วก็ทาง YouTube ได้ชมด้วยนะครับ จบกันไปกับอีกหนึ่งรีวิวนะครับ ปืนแต่งดีๆ E&C 331 นะฮะวันนี้ช่างยนต์กับช่างบอสขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามผลงานกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ